เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม The Shore นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลดปล่อยเจ้าคาทูลูนะครับ ตอนนี้โลกมนุษย์ก็ได้วุ่นวายแล้วนะครับ เรียกว่าชิบหายเลยนะครับ คาทูลูก็ได้ส่งกระแสจิต
Where did you bring me this time?
ให้มนุษย์ทั่วโลกรบราฆ่าฟันกันนะครับ โอเคครับ เราก็วาร์ปมาอยู่ในที่นี้ มันเป็นดินแดนของเอเลี่ยนหรือดินแดนอะไรสักแห่งหนึ่ง ดินแดนของ เอาเตอร์ก็อด หรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ใช่โลกมนุษย์แล้วนะครับ โอเคครับ สิ่งที่เราถืออยู่ในมือนั่นคือ artifact นะครับ จัดการเจ้าปีศาจมัน ชะลอมันไว้ ชะลอมันไว้ ชะลอมัน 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 โอ้ชะลอไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปดิ ไปดิ เฮ้ย ไปได้แล้ว ไปแล้ว ไปได้แล้ว ไปได้ยัง ไปได้ยัง เดี๋ยวตาย โอ้ นี่มัน อย่างกับลายก้นหอย โอเคครับ เราต้องเชื่อมต่อพลัง ได้ไหม เชื่อมพลังได้ไหม โอเคครับ ได้แล้วครับ ทางเปิดแล้ว แต่ว่า โอ้โห มืออะไรวะเนี่ย เยอะแยะ มันไม่ใช่เปรตแล้วนะอย่างเงี้ย อย่าล้วง อย่าล้วง โอ้โห รู้โดนไปหนึ่งป้าบ เอ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กลัว กลัว รีบไปแล้ว โอ้ย จะหลบทันไหม มันตัวอะไรอะ ยิงซะหน่อย ทำอะไรมันไม่ได้เลย เราต้องไปไหนต่ออะ นี่อะไรอะ ปลาหมึกที่มีตาเดียวสายพันธุ์ใหม่ ได้แล้วครับ มันคืออีหยังวะ เราต้องไปต่อครับ ตามหาลูกสาวของเราเอลลี่นะครับ เฮ้ย นั่นอะไรมีหนวดด้วย เอาแล้วไงสัตว์ประหลาด ยิงมัน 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 คราวนี้จะตายไหม ดูเหมือนพลังเราจะอัปเกรดขึ้นนะครับ ตายสักทีเจ้าสัตว์ประหลาด เป็นไงล่ะ อัปเกรดพลังสุดยอด โอ้โห มันมีกี่ตัวกันวะเนี่ย วิ่ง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  ไปทางข้างหน้าใช่ไหม โอ้มัน เหมือนเราอยู่ใน รังของแมลงอะไรสักอย่างอะ วางโอเควางแล้วไงต่อ เอ้าไปต่อได้แล้วครับ เอาชิบหาย หาย หายเราจะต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 ายแล้วเราจะตาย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  เราจะตายไหมเนี่ย มาตายดิตายสักทีดิ ตายตายซะอย่างนั้นแหละ ว่าจะตาย มันมีกี่ตัวกันแน่ เสียงมันน่าจะหลายร้อยตัว เฮ้ย ถอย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 เราต้องสู้แล้วถอยครับเราต้องสู้แล้วถอย นั่นแหละนั่นแหละยิงลำแสงไปเรื่อย Hit and run ครับ hit and run ปล่อยลำแสงไปเรื่อย จนตัวมันระเบิดนั่นแหละ very good โอ้โห รีบไปดีกว่าครับ มันน่าจะมีมากกว่านี้ ถ้าเราตั้งตัวไม่ทันก็ตายสถานเดียว วิ่ง ตามแสงข้างหน้าไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีอีก อย่ามีอีกเลยนะ มีหลายประตูอ่ะใช่ประตูนี้ป่ะเออใช่ใช่ โอ้โหหนวดมันจะโจมตีเราไหม ข้างหน้าเป็นเหมือนปากอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ นะครับ เฮ้ยเปิดแล้ว มีอะไร เราต้องทำอะไร เอาฉายพลังงานโอเค ปล่อยพลังงาน ปล่อยพลังงาน ประตูจงเปิด นั่นแหละ เปิดซะ โอ้โห บอส ตายละ สู้มันยังไงเนี่ย อันนี้คือแท่งอะไร ท้ายมันเป็นสีดำเหรอ เอ้ย อย่าเข้ามา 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 เอ้ย สีดำ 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 อย่าเข้ามา กลัว อย่าเข้ามา ออกไปให้พ้น ระเบิดไปซะ โอ้โห มันมาละสองตัว สองตัว ตัววะเนี่ย ตัวนี้ตายซะ ดีนะที่มันเป็นตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ แล้วไงต่อ ต้องไปหยิบพลังงานตรงกลางกันเหรอ อย่าทำอะไรเราเลยนะ แล้วไงต่อ เอ้า วาร์ป วาร์ปไปไหนอ่ะ มาแล้วครับ เราโดนวาร์ปไปที่ไหน
Find a way to empower the heads of the fallen. They were once the sons of an elder god. Beware, they can manifest things that were and things that are.
ตามหาลูกหลานของ Elder God เฮ้ยผมเห็นมันมีแต่ปากคนนะ เอ้ยมันเป็นนี่ไงดวงตา ใช่แล้ว ยิงดวงตาใส่มัน นี่ไงยิงดวงตาใส่มัน โอ้โหดวงตามันก็มองเราด้วยความน่ากลัว เอ้ย ไม่ โอ้ ตายละ ยิงครบไหมนั่นน่ะ หมดยัง
Now, place the artifact upon my hand.
เจ้าจงวางอาร์ติแฟกต์บนมือฝ่ามือของข้า นี่มันเอเลี่ยนนะ มันเอาอาร์ติแฟกต์เราไปแล้ว
Observe as the universe itself unfolds before your very eyes.
มันจะเปิดประตูแล้ว ประตูมิติ
The Watcher, they Gatekeeper of worlds and dimensions.
น่ากลัวชะมัดเลย ท้องฟ้ามีอะไรน่ะโอ้โหอะไรเนี่ย มันดึงดาวทั้งดวงมาเหรอ ไม่ใช่แล้วครับ ปีศาจระดับจักรวาล ใช่อาสทรหรือเปล่า ไม่นะ เอ้ยอย่ามามองเราแบบนี้สิ ไม่ อ้าว โผล่ที่ไหน ใครก็ได้ช่วยบอกที มาแล้ว เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ต่อหน้าอัลเทอร์ก็อด นี่คือบททดสอบใช่ไหมข้างหน้าคือลูกสาวเราหรือเปล่า
Azathoth, you came this far, Andrew, where your memories take form and shape. Careful, don't lose yourself, but in the end, it is all part of this
อย่าสูญเสียความเป็นตัวตนของนายไป
dream.
ตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่
Proceed.
ความฝันของอาซาทอสเหรอ
You will understand.
สำรวจทีละอย่างแล้วนายจะเข้าใจทุกอย่างเอง อันนี้คืออะไรจุดเริ่มต้นเหรอ กด นี่คืออดีตของเราเหรอ
He's beautiful, a perfect boy, that's what we ask for.
We should name him Andrew.
อ๋อ นี่คือพ่อแม่เราครับ ตั้งชื่อว่าแอนดรู เราเกิดมา แล้วยังไงต่อ นี่อะไรอะ ประตูมิติเหรอ
Great entity, accept this boy out of your causality.
Accept this offering. Grant us an entry to your realm.
ถวายเทพแห่งท้องทะเลหรือเปล่าเนี่ย แล้วยังไงต่อ จู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดมาทำร้ายเราเหรอ
Dad? Mom?
พ่อแม่
I'm lost!
ผมหลงทาง
There's a monster here!
มีสัตว์ประหลาดตามผมมา นี่คือเรื่องที่ เป็นฝันร้ายของแอนดรูในสมัยเด็กนะครับ พ่อแม่ก็เสียชีวิตหรือเปล่า อันนี้เราตอนโตหรือเปล่าเนี่ย
We finally have our own house. This will be the perfect place to raise a child someday.
ในที่สุดเราก็มีบ้านสักทีนะ ที่รัก ทุกอย่าง perfect ไปเลยไหมล่ะ เราจะได้มีลูกด้วยกัน นี่คือแอนดรูกับภรรยานะครับ นี่ตอนที่ มีลูกแล้วเหรอ ยังไงต่อ
Our little Ellie is Fortunate in every way.
ใช่เอลลี่ ด้วย
That she is. You know, I was thinking of getting out of the fishing business.
รู้หรือ เปล่า ช่วงนี้ผมต้องออกทะเลนะ เพื่อทำประมง
Can't imagine leaving you for months while you have to raise our child alone.
ผมจะนึกไม่ถึงเลยล่ะสิ
What if something happens? I'll see about a job in town next week.
แล้วยังไงต่อ อ้าว ภรรยาเราเสียชีวิตครับ ไม่รู้เธอเป็นอะไร
Breathe.
หายใจสิที่รัก
Stay with me.
อยู่กับฉัน มาท่า
Stay with me, Martha.
เอลลี่ต้องการเธอนะ
Ellie needs you.
ฉันก็ต้องการเธอด้วย เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับแอนดรูนะครับ สูญเสียภรรยาไป โอเค ตรงนี้มีอะไรต่อ อันนี้เราลูกสาวแล้วก็สุนัขใช่ไหม
Daddy, can we take Arnie with us?
พ่อคะ พาแอเรียลไปด้วยได้ ไหม
Come on, Ellie. You know we can't have a dog on a fishing trip.
เราไม่ ควรพา
She'll be okay here.
สุนัขลงเรือประมงนะ
Come on, get your stuff in the boat, Ellie.
เอาละขึ้นไปเรือได้แล้วเอลลี่ เราจะออกเรือกัน แล้วยังไงต่อ ข้างหน้าคือลูกสาวเรา นี่อะไร เราต้องหมุนใช่ไหม พลังงาน เพื่อช่วยลูกสาวเรา โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยจะไปสู้มันได้ไง ลูกสาวเราอยู่ข้างหน้า
Dad,
พ่อคะ
over here!
มานี่เร็ว
Ellie, is that you? Ellie, stay right there, I'm coming.
เอลลี่ รอก็เอาพ่อ
She is not your daughter, Andrew.
ก่อน ลูกสาวของนายอ่ะ
She was never real.
เธอไม่มีอยู่จริงนะ
What?
ไม่มีตัวตน
What do you mean? She was never real.
แกหมายความว่าไงว่าเธอไม่มีอยู่จริง
Since the beginning, I felt that the only way to enjoy this boring reality was to change it.
ตั้งแต่เริ่มต้นฉันรู้สึกว่าวิธีเดียวที่ จะเพลิดเพลินไปกับความจริงที่น่าเบื่อ
But I was in need of someone.
นี้ คือการเปลี่ยนแปลงไงล่ะ
Someone with purpose.
ฉันก็แค่ต้องการใครสักคนที่มีจุด มุ่งหมาย
You see, all the people I brought to the island had no purpose.
ฉันสังเกตเห็นทุกคน ที่ฉันพามาที่เกาะแห่งนี้
No meaning.
ไม่มีจุด
But you, Andrew,
ไม่มีเป้าหมาย แต่แอนดรู
you are my favorite.
นายคือคนพิเศษสำหรับฉัน ฉันก็เลย สร้าง ความทรงจำ
I made those memories for you.
ปลอมๆเหล่านั้นให้กับนาย
I created a daughter that you never had.
ฉัน สร้างลูกสาว ให้กับนาย ซึ่ง ไม่เคยมีมาก่อน
I was always there for you.
ฉันทำให้นายมีวันนั้นวันนี้ก็เพื่อนาย
No. It's not possible.
ไม่ มันเป็นไปไม่จริง
Stop
หยุด
lying to me.
โกหกฉันสักที
I did what you asked for.
ฉันจะถามอีกครั้ง
I'm getting her back.
เอาลูกสาวฉันมา
Perhaps there is still a way to make her real if you manage to reach her.
อะไรนะ บางทีอาจจะมีวิธีที่ทำให้ลูกสาวของนายนั้น
Your strong will can influence Azathoth's dream.
เป็นจริงได้ ถ้านายมีความปรารถนาแรงกล้ามากพอ
To me.
มันอาจจะมีอิทธิพลต่อความฝันของอาซาทอส อาซาทอสคือเทพข้างหน้าหรือเปล่า Elder God ครับ จบแล้วเหรอ เป็นบท ทดสอบของเทพนะครับ ซึ่ง คาดไม่ฝันเหลือเกินว่ามันจะจบแบบนี้ บางที อ๋อจบแล้วครับ สรุปว่าแอนดรูก็ได้เจอกับลูกสาวนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่า Elder God จะทำให้ลูกสาวเราเป็นจริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นดีไซน์สัตว์ประหลาดต่างๆครับ ของ เกม The Shore ครับ นี่ดิฟวันแน่เลย ตัวอะไรก็ ทำสวยออกมาดีนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากองค์ประกอบต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ฉากใต้ทะเลนะครับ เดกอนก็ทำสวย อันนี้ตัวอะไรผมไม่รู้นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับสำหรับราคา 319 บาทนั่นเองนะครับ หาซื้อกันได้ใน Steam นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะเอาเกมสนุกสนุกน่ากลัวน่ากลัวมาลงอีกนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ